เฮ้ยมึงเล่นมึงเล่นที่เดียวกันหน่อยเพื่อนข้างนอกอ่ะ
มาเล่นในเลเวลมาเล่นในเลเวล เข้ามาในเลเวล เข้ามาในเลเวลไปเข้าวอด้วย
บอกเพื่อนดิ
เข้ามาในเลเวล
คุมคุมขวาหน่อย
เวลตายชูเพื่อน
เล่นในเลเบลเลยเล่นในเลเบลเลย สวยทำศพข้างหลังสุด
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้ว
ขิงขิงขิงขึ้นมาขิงขึ้นมา
ใครอยู่หน้าดูดูเพื่อนเข้ามาใน
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GGB Studio สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพาไปชม story ใน Summer City เขาเล่นกันมา สามสี่ วันแล้วนะนะครับผมก็ดูแต่ยังไม่ได้ทำคลิปสำหรับ story ระหว่าง Diamond Head กับ Lucky Story สองร้อย ใบนะครับกับเงินเดิมพันอีก สิบ M เป็น story ใหญ่ใน Summer City เลยตอนนี้ก็เล่นกันมา สี่ วันแล้วนะเมื่อวานที่ผมดูเฮ้ย LK มีภาพนะครับ LK มีภาพมากกว่า สาม วันแรก ซึ่ง สาม วันแรก Diamond Head มัน ตบ LK หลาย fight มากๆ คือเฮ้ย Diamond Head แม่งพัฒนาขึ้นนะครับพัฒนาขึ้นแล้วก็ทำได้ดี ปืนรอบนอกทำได้ดี แล้วก็วิธีการเล่นที่ผมสังเกตเห็นได้ชัดเลยก็คือ การที่ทะลุหลังบ้านอีกฝั่งนะครับพอรู้ว่าจะโดนแล้วก็ทะลุไปชุบเลยนะครับ คือจะไม่ให้อีกฝั่งเนี่ยไปกักศพหลังบ้านได้นั่นเองนะครับอืม ซึ่งวิธีการแบบนี้ Diamond Head ทำได้ดีแล้วก็เอาชนะหลายๆ fight มา ส่วนเมื่อวานวันที่สี่นะครับ ก็กลายเป็น LK แก้แผนเว้ย LK แก้แผนได้เมื่อวานถ้าใครดูนะ วิธีการเล่นของ LK จากที่ผมดูนะเขา เน้นปืนนะฮะโฟกัสปืนของ Diamond Head พอรู้ว่า Diamond Head เนี่ยปืนรอบนอกมีผล วันที่ สี่ เมื่อวานที่ผมดูคือจับปืน Diamond Head เลยนะครับปืน Diamond Head ที่อยู่บนรถเนี่ยมักจะโดน นะครับพอปืนโดนแล้วเนี่ย fight กลางจากที่เขารู้ว่า Diamond Head เนี่ยมันจะทะลุมาเว้ย LK ก็พยายามที่จะล่นถอยมาคือเอาศพกักข้างหลังปุ๊บ ก็จะมีผู้เล่นที่คอยย้ายศพถอยไปอีกถอยไปคือพยายามที่จะไม่ให้ Diamond Head มันมารีได้อะคือ ต้องมองว่าภาพเมื่อวานเนี่ย Diamond Head จะเป็นฝ่ายดันเข้าหานะแต่ LK เนี่ยจะประคองตัวเองอยู่ตรงกลาง โอเคถ้า Diamond Head ดันมาก็จะถอยกลับมาถอยกลับมาคือกลายเป็น Diamond Head เป็นแพ้ภัยตัวเองอะเมื่อวานเหมือนกับ ผมมองว่าเร่งไปหน่อยเร่งไปหน่อยนะนะครับเร่งจังหวะมากเกินไปเลยแพ้ไปสามไฟต์นะเมื่อวานถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับจนสกอร์ก่อนหน้านี้ที่ Diamond Head สามวันแรกที่ทำสกอร์มาได้ประมาณสี่สิบกว่าสี่สิบห้าประมาณนี้นะสี่สิบห้านะครับส่วน LK เนี่ยอยู่ประมาณเก้าเคสถ้าจำไม่ผิดส่วนเมื่อวานเนี่ย พอ LK ได้สามไฟต์ใหญ่ไปเนี่ยก็สกอร์ไล่มาประมาณยี่สิบกว่านะ story นี้ยังอีกยาวไกล ยังมีโอกาสที่จะแก้กันไปแก้กันมานะครับผมมองว่าสนุกสนุกละตอนนี้มันดูเหมือนว่าเฮ้ย ต่างฝ่ายต่างที่จะมั่นใจ เพราะว่าต่างฝ่ายมันก็ต่างชนะไฟท์ของกันและกันคือทีเนี้ยมันจะเดือดละนะครับมันไม่ได้แบบเป็นเป็นภาพเดียวอะก็คือไม่ใช่เอ้ย Diamond Head แม่งชนะหมดทุกไฟท์เลยมันก็ดูไม่เดือดใช่ป่ะหรือว่า LK ชนะทุกไฟท์แต่นี้คือมันเริ่มที่จะผัดกันแพ้ผัดกันชนะ คือ story นี้เข้มข้นแน่นอนครับก็ลองลองไปติดตามรับชมดูได้ครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ไปดูก็ลองเข้าไปชมได้ใน Summer City นะ สำหรับ story นี้ผมมองว่าน่าจะเล่นกันจนถึงวันอาทิตย์แน่นอนนะครับไม่เสาร์ก็อาทิตย์มีให้เห็นนะ เพราะว่าหน่วยงานในซัมเมอร์มันก็อย่างที่รู้กันนะมันไล่เคสกันเดือดจัดเลย นะครับ Diamond Head เนี่ยสามวันชนะ fight มาตลอดกว่าจะได้แต่ละเอ่อเนี่ยยาก นะครับ แต่เมื่อวาน LK ทำได้ดีนะ ดีดขึ้นมาถึงยี่สิบห้าเคสถือว่าทำได้ดีนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ